อึ๊บ ไปไหนดี ฮะแต่ที่เดิมมันนุ่มจิละ มันนุ่มมันนุ่มมาเลยไม่อยากวิ่งไปไหนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย หญ้าเริ่มเยอะแล้วเริ่มนุ่มแล้วพื้นอ่ะ มันบ่แข็งแล้วดิน ก็นุ่มแล้วดินอ่ะโดนฝนแล้ว อ้าว เพื่อนๆทักทายอีกแล้ว ป้อ โอ้ยเอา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 หมุนกลิ้งเอาเอา เสียงใครเสียงใคร เสียงใครทักทาย พอไปดอกวันนี้ ไม่ต้องลงไปข้างล่างเพราะว่ามันมีน้ำ ข้างล่างมีน้ำไม่ไป มาลงมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มา ทางนี้ทางนี้ เร็วเร็วเร็ว มาทางนี้ทางนี้ ไม่ไปแล้วฝั่งนู้นอ่ะมีน้ำด้วยนะ ทางนู้นมีน้ำลูกมา มา ทางนี้มาทางนี้ เอา ชิวนไปใส่บัตร มาทางนี้มา ลุกขึ้นลุกขึ้น ว่าล่ะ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 คึกคัก ไปใส่ต่อ ฮะ เอา ไปใส่ต่อครับ หาอะไรดมหาอะไร ฮะ เอามุดหญ้าเอา เอา มันนุ่มเตี๋ย เต็มที่เลยนุ่มระวังไปโดนน้ำด้วย มีน้ำด้วยนะ ฝนตกแรงมีน้ำด้วย เอา อึ๊บ อันหนึ่งสองช้ำอึ๊บ กระโดดอย่างเดียว ไปละ ไปละ เดินดีๆ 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 ระวังปูน เดินดีๆ ไป ไป เดินดีๆ เดินดีๆ อึ๊บ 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 ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ซ้ายขวาซ้าย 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 มองไป เดินเดิน มองพี่เกอร์ทำไมน่ะ โดนขู่ โดนขู่ โดนพี่เกอร์ขู่ ไป เล่นแดด มีแดดแล้ว เริ่มมีแดดแล้ว แดดเริ่มออกแล้ว แดดเริ่มออกแล้วครับ เอ้า สิไปไสบัด ไม่ น้ำยายืดเยย น้ำยายืดเยยเหนื่อยเลย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ มองหาใคร มองหาใครไม่เจอแล้ว พี่เขาไม่อยู่แล้ว พี่เขาไม่อยู่แล้ว ปีโป้อยู่คนเดียว เอา <laughs> ลุกขึ้น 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 ไป สิย่างไปไสครับ